อืม
เฮ็ดเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามเลยเนาะ เฮ้ยประกอบละคร
เอาเครื่องลงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม กับ หนึ่งจุดเก้า น้ำผึ้งโลจิซิ่งนะครับคันนี้ วิ่งอย่างกับรถแข่งนะครับ อ่า ลงสนามที ทำเครื่องทีนะครับ เนี่ยได้เวลาครบกำหนดแล้วนะครับ ต้องมา รื้อเครื่องใหม่นะครับ รื้อเครื่องใหม่ใส่เสร็จปุ๊บก็ ลงวิ่งนะครับ ลงวิ่งพอถึงเวลากำหนดก็ต้องมารื้อใหม่ครับ ต้องทำใจครับผม รถซิ่งก็ต้องลำบากกันหน่อยนะครับ ว่ามันไม่ใช่รถบ้านๆ ไม่ใช่รถเดิมๆนะครับ มันขาซิ่งนะ แต่ก็ยังดีกว่าเหมือนในสนามแข่งนะครับ สนามแข่งนี่ลงทุกรอบนี่รื้อเครื่องทุกรอบนะครับ อันนี้ แต่ของเราเนี่ย อ่า สามเดือนรื้อทีครับผม สามเดือนรื้อที
พอยัง
อ่า
เส้นไปบอก